เบิกยางหน้าแรกทำไมต้องหันไปทางทิศตะวันออก ถือโชคลาง หรือเคล็ดอะไรหรือเปล่า สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมใน playlist นี้ครับ คนสวนชวนคุย เดี๋ยววันนี้มาคุยกันถึงเรื่องว่าทำไมนะที่ผมทำคลิปแล้วบอกว่าหน้าแรกต้องเบิกไปทางทิศตะวันออกนะครับ เนื่องจากว่ามีพี่น้องถามมา เอ๊ะมันเป็นเคล็ด อะไรหรือเปล่า ไม่ได้ถือเคล็ดแต่มีความเชื่อ เนี่ยครับ นี่คือแปลงยาง 3001นะครับ แปลงนี้ผมไม่ได้เป็นคนเบิกหน้านะครับ มีลูกน้องคนอื่นก็เบิกไว้นะครับ เนี่ยหน้าที่2แต่หน้าที่1อยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ และหน้าที่1นะครับ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับนี่ทิศตะวันออก หมุนดวงอาทิตย์อยู่ เห็นไหมครับ คือแถวบ้านผมเนี่ยครับ เขาจะถือการเบิกหน้ายางหน้าแรกเนี่ย ให้หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ที่ผมไม่ดูแปลงนี้ก็เพราะเพื่อที่ให้พี่น้องดูว่าแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะ ประมาณนี้ครับนะ ด้วยเหตุผลที่ว่ายังไงนะเดี๋ยว ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรนะครับ ผมว่าเป็นวิทยาศาสตร์ต่างหาก เดี๋ยวมาฟังครับว่า เหตุผลมันเป็นเช่นไร ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรครับ แต่มีความเชื่ออย่างหนึ่งครับ คือ ผมเนี่ยก็มีอาจารย์คนหนึ่งนะครับ อาจารย์ผมเนี่ย สมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ย ผมก็ไปดูแกเบิกหน้ายางนะครับ เราก็ต้องไปดูนะไปดูคนที่กรีดยางเก่งๆนะ แกก็บอกนะ ถึง เวลาเราเบิกหน้าใหม่ ของยางอ่อนๆนะครับที่ต้องเบิกไปทางทิศตะวันออกก่อนเนี่ย คือมีความเชื่อว่า ยางอ่ะ ที่เราเพิ่งเบิกหน้าใหม่ๆนะครับ เนื้อหรือว่าต้นยาง เขายังอ่อน ทีนี้คนแถวบ้านผมเนี่ย ก็กลัวว่าเดี๋ยวเวลาถึงฤดูหน้าฝนเนี่ย เชื้อรานะครับ มันก็จะ มาโดนหน้ายาง ที่มันจำน้ำนะครับ ถ้าหากว่าเรา เบิกไปทางทิศตะวันออก หน้ายางมันก็จะได้รับแสง แสงเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้หน้ายางเนี่ยมันแห้งเร็วนะครับนี่คือความเชื่อนะครับ คือยางอ่อนนะครับ มันก็เหมือนกับ คนอายุยังน้อยนะครับภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆมันก็ยังไม่ดีนะประมาณนี้ครับนะ ยางก็เหมือนกันครับ ในความเชื่อก็บอกว่า ถ้าเราเบิกหน้าทางทิศตะวันออกในช่วงยาง หน้าเนี่ยอ่อนๆนะครับ แสงแดดก็จะช่วยแผดเผานะให้น้ำระเอิดระเหยเร็วขึ้นนะ เพื่อจะลดนะความเปียกชื้นของหน้ายาง นะก่อนที่ต้นยางก็จะแก่ไปแล้วก็เขาก็มี ความอดทนต่อโรคได้นะครับ และในหลักความเป็นจริงนะครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับก็ประมาณนี้ครับความเชื่อ ก็เบิกทางทิศไหนก็ได้นะแล้วแต่ ถนัดนะแล้วแต่ ความชอบด้วยนะครับ3 เดือนได้แล้วยัง ได้แล้วนะ3 เดือนกว่าแล้วนะที่แล้งมาเนี่ย ไปได้ครับแถวบ้านพี่น้องเป็นเช่นไรบ้าง แถวบ้านผมนะ นี่ครับที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ก็คือสระน้ำนะครับ ที่ น้ำเนี่ยปกติแล้วก็จะไม่ค่อยแห้งหรอกครับนอกจากว่า ตลิ่งปังนะครับ ก่อนหน้านี้ คือ ตลิ่งนะ ปังก็ทำให้น้ำเนี่ยไหลไปหมดเลยนะครับ แต่เมื่อทำการนะซ่อมแซมเป็นไงครับอันเนี้ย แห้งไปเพราะว่า แล้งจัดแล้งนานนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำจากธรรมชาติเติมเข้ามาเรียบร้อยครับ รอฝนอย่างเดียว เป็นไงครับฝนไม่ตก เนี่ยเดือน5กลางขึ้นนะครับช่วงนี้ เรารอนะครับ รอมรสุมตะวันตกครับ พอย่างเดือน6มรสุมตะวันตกก็จะมานะครับ ก็บอก ย่างเข้าเดือน6นะฮะเสียงกบมันร้องปลึมปึ้มฮัม <laughs> แต่เดียวไม่รู้นะครับปีนี้คอยดูกันแล้วกันว่าประมาณเดือน5เรมๆนะครับ แล้วยังไม่มีตีต้า ของมรสุมตะวันตก แสดงอาการน่าเป็นห่วงเลยครับ พอย่างเดือน6แล้วทีนี้ มารอดูกัน ว่า ปริมาณน้ำฝนจะเท่าไหร่นะครับ จากการสังเกตนะตอนนี้เนี่ยกลุ่มเมฆเนี่ยก็ยังลอยไปทางทิศ จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกอยู่นะครับ มันหมายถึง มรสุมตะวันตกยังไม่ก่อตัวทีครับนะ แต่หากเมื่อไหร่ก้อนเมฆลอยจากฝั่งตะวันตกไปตะวันออกแสดงว่าลมมันเปลี่ยนทิศนะครับมันก็อาจจะ กำลังเข้าสู่ช่วงมรสุมนะสังเกตไว้เลยนะครับ มาพยากรณ์อากาศนะ <laughs> รอดูรอลุ้นครับ ก่อนหน้านี้ 3-4 ปีที่แล้วนะครับบ่นกันบึมบัมบึมบัมเรื่องฝนตก แบบ ตกมั่วนะครับแต่ทีเนี้ยไม่รู้ว่าแรงมั่วหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็ต้องคอยดูครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณ คนที่กดติดตามอยู่แล้วพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดู 2 คลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและเพลย์ลิสต์เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีทั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ